สภาพขึ้นไปนอนบนเครื่องไม่ต้องตกใจทุกคน <laughs> ขอดูหน้าคนไปเกาหลีครั้งแรกหน่อยนะคะ บินกันค่ะ ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ แล้วเราก็จองกันแบบอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มีใครนั่งข้างเรา แล้วก็จริงๆไม่มีใครนั่งข้างเรา <laughs> เราก็ได้สองเบาะ เป็นการนั่งประหยัดที่คุ้มแล้วตอนนี้นะ ถึงแล้วก็ห้องน้ำเลยจ้ะทุกคน เนื่องจากไม่ได้จองอะไรมาเลยนะคะ เราก็ต้องกดซื้อซิมกันข้างหน้านี้เลยนะคะ มันจะมีเคาน์เตอร์ให้เราเลือกอยู่ว่าเราเอาซิมอันไหน ซึ่งก็ เลือกสีชมพู ไปค่ะ เราได้เบอร์แล้ว เราเข้าเมืองกันดีกว่า ไปเช็คอินโรงแรม หิวแล้ววันนี้จบด้วยอะไร ต๊อกบกกี <laughs> เปิดประเดิมได้ดีมาก ไปค่ะ ไปโรงแรมกันก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาถึงดึกเกินไปนะคะ ร้านก็เลยปิดหมดเลย ร้านจุดแลกตังค์ก็เลยต้องหาตู้แลกก่อนตอนนี้ เอาแค่แลกที่แบบใช้ได้ หรือจะแลกหมดเลย
หมดเลยก็ได้ทีเดียว
ไปดูเรทกัน เราจะถึงเมียงดงกี่โมงนะ เพราะตอนนี้ก็กี่โมงนะ 3 ทุ่มกว่า 4 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วด้วย อุ้ยน่ารัก สรุปก็คือแลกไม่ได้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่กันด้วยเงิน 5,000 วอน challenge หรือยังไง ก็คือต้องรอลุ้นพรุ่งนี้เช้าก่อนจะ check out จากโรงแรมเราต้องไปหาที่แลกเงิน เพราะเราไม่มีเงินกินข้าวเลยนะคะตอนนี้ วันจันทร์ของเมียงดงก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ ประเด็นคือเวลานี้มันประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้ว มันก็เลยเงียบนิดหนึ่ง ว่าเขาตัดมาเช้าอีกวันหนึ่งเลย <laughs> เช้าวันนี้เราจะต้องเช็คเอาท์และไปปูซานกัน แลกตังค์เสร็จแล้วจ้า เป็นคนมีเงินแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินหน่อย ก่อนที่เราจะลงไปปูซานนะคะ เราทำน้องหิวข้าวแล้วไป <laughs> น้องสั่งข้าวยำไปแล้วนะคะ มื้อเช้าของนาง นางต้องกินข้าวก่อน <laughs> นี่ก็เลยยังไม่สั่งเพราะว่ารู้มันเยอะอ่ะ กินไม่หมดอ่ะ <laughs> สั่งแล้วนะ มื้อเช้าของฉัน นี่อันนี้ ไม่รู้จะอร่อยเปล่า ไอ้นั่นคือผักแน่ๆเลยอ่ะ นี่เป็นคาเฟ่ของโรงแรมนะคะ ที่อยู่ชั้น2 เรามีคูปองแบบว่า welcome drink ก็เลยจะมาใช้ซะหน่อยก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ไปนะฮะ เป็นช็อกโก้พุง สภาพการเดินทางไปปูซานนะคะ ดูค่ะ <laughs> กระเป๋าหนักมาก ปิดหน้าหมดนี้แต่ปากก็คือซีดไปหมดแล้วค่ะ ผมก็รีด <laughs> ได้แล้วได้ตั๋วมาแล้วนะคะ แนะนำว่า ถ้ากลัวหลงก็คือมาเอาหน้าเคาน์เตอร์ แต่เคาน์เตอร์ก็จะคิวยาวประมาณนี้ แทบจะตลอดเวลา แล้วก็ ถ้ารู้ทางแล้วจองออนไลน์มาเลยก็ได้จะได้เร็ว ทุกอย่างจะเร็วมาก ไปจ้าไปรอซันสลาเลยดีกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเราต้องไปกันแล้ว
ครึ่งชั่วโมงเองแป๊บเดียว
ข้อเสียของการที่เรามาจองหน้าเคาน์เตอร์ก็คือเราจะเลือกที่นั่งไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะ
แล้วเราก็มาถึงโรงแรมแล้วในที่สุดนะฮะ ดูวิวซะก่อน ดีมาก จองไปแบบ2เตียงนะจ๊ะ ห้องนี้กว้างมาก วิวดีมาก นี่มืดไปหน่อยเนาะ พรุ่งนี้เช้าน่าจะดีขึ้น แต่เราจะออกไปเดินในเมืองกันเพราะเราหิวข้าวมาก กว้างๆแบบกว้าง มาค่ะได้เวลาเที่ยวสักที <laughs> วันนี้คือการเดินทางเมื่อวานก็คือการเดินทาง เหนื่อยมาก โอ้ย
เดินสายแล้วกลับเข้าออสได้ใช่ปะ
เออว่ะ ได้สิ
ได้ใช่ปะเพราะเราไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้อะไร
มันไม่ ได้พกอะไรติดไปขนาดนั้นนะตูยู
ไม่รู้อะ
กำลังกังวลว่าเดินเข้าทรายแล้วน้องจะกลับเข้าออสได้ไหม <laughs> ออสนาง panic เรื่อง อุปกรณ์ธรรมชาติอย่างหนัก โหมันก็เละอยู่ดี เราไม่น่าใส่ผ้าใบ <laughs> มันจะเข้าไปในเท้านะ
เชื่อหรอก
ถึงหาดแล้วจ้าหาดฮาดินแลหาดใหญ่ที่สุด ในโซนนี้นะคะ รู้ไป ไปค่ะทุกคน
มันดูเป็นที่ที่น่าจะปิดดึก
มันเป็นเหมือนอะไรอะเซ็นทรัล
มันดูเป็นที่ที่น่าจะปิดดึกอยู่แล้วอะ
เซ็นทรัลที่เซ็นทรัลจริงๆอะไม่ใช่เซ็นทรัลที่เป็นแค่สถานีส่งรถ <laughs> เซ็นทรัลที่มีทุกอย่าง เซ็นทรัลที่มีช้อปปิ้งโอ้ย อย่าแปลกใจที่ฉันเดินแบบนี้ เพราะอีฉันกำลังเสียวทรายเข้ารองเท้า <laughs> คนที่นี่ไม่ได้น้ำทะเลเย็นๆนะคะทุกคน แต่ตอนนี้อากาศเย็นมากเขาเลยไม่เล่นกันหรอก ว้าว มื้อแรกที่ปูซานนะฮะ ไก่ทอด เสียดายไม่มีข้าว คืนนี้ก็คงอยู่แค่แถวนี้แหละ เพราะว่าเหนื่อยแล้วนะ <laughs> พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน พรุ่งนี้เราจะไปหาเจ้าชายน้อย
ที่ถ่ายรูปอะค่ะ
เหมือนเขาให้บริการตัวเองเลยอะ งงอยู่ ซ้อม
ไอ้จีดีเดียว
<laughs>
ไอ้จีดีเดียวเอาใช่ใช่ใช่
มีให้ด้วยอ่ะ ตอนนี้เราเจอตู้สติกเกอร์นะคะ ก็เลยมันจะมีวิธีเขียนอยู่ข้างหลังนะคะ เลือกสักห้องหนึ่ง
โอ้ทำไมมันไม่มีอะมันไม่รับอ่ะ
เปลี่ยนเป็นแบงค์หมื่นไหม กำลังหาทาง จ่ายบัตรอยู่นะฮะ ตายแล้ว เราจะจ่ายได้ไหม
มีไหม
อ๋อเหรออ๋อทูจังสองใบเห็นว่าทูจังคนละอัน
มีสองมีสองมีสอง
แต่ก็ถ่ายเหมือนไม่ได้มาด้วยกัน
เออ โอ้ถ้าเราถ่ายข้างหน้าเราต้องไปอยู่ในเฟรมเดียวกัน
น่ารัก งั้นเลือกเป็นแบบแปดกรอบเลยปะแล้วก็อยู่ด้วยกัน น่ารักคนละอันนี้น้องเรานะคะ นึกถึงไม่ได้ถ่ายให้แต่เริ่มแต่ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้ถ่ายยากนะ ถ่ายง่ายๆโอเคเราจะเริ่มถ่ายกันแล้ว ได้
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ได้กี่อันเนี่ย กี่บาทอ่ะอันนี้5,000หรือ8,000 5,000
5,000 ว้า
อันนี้ถ่ายแล้วมันก็จะให้เลือกช็อตนะ เหมือนกันเหรอ
ก็สองใบไงเหมือนกัน
อ๋อ
เลือกได้สี่เอารูปไหนไหมเอาไหนออกไหม
ต้องเลือกรูปก่อนนะเลือกรูปเสร็จเลือกฟิลเตอร์เลือกอะไรเสร็จเลือกกรอบเสร็จแล้วก็ปริ้น
กดอันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
อินซักฮากี
โอเค
แล้วก็รอปริ้นจ้ะ น่ารัก นี่สองอันแต่อันนี้เราก็ไม่รู้สึกถ่ายพลาดไปหน่อย
อืม
นี่ได้แล้ว น่ารักมาก เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะจ๊ะรูปแบบว่าโพลารอยด์อะไรเงี้ย นางทำเป็นแบบสตูดิโอเล็กๆอะไรอย่างนั้นอะ prop เพิร์อะไรมีให้หมดนะคะที่ไดผมหวีเหวอกระจกพร้อมมาก น่ารักมากๆเลย ไปใช้เลย กินน้องทุกวันของกีเนี่ยเรากินทุกวัน อันนี้กินทุกวัน
뭐 드릴까요? เอ่อ two
หนาวมากนะบอกเลยแต่ว่าจะกินไอติม กินทุกวันเมื่อวานกินอันหนึ่งแล้ว <laughs> วันนี้ก็กิน ขาดไอติมไม่ได้ชีวิตฉัน ไปกลับบ้านไปนอนดีกว่าไม่ไหวแล้วง่วง <laughs> เจอกันพรุ่งนี้นอนละ ของในปูซาน วันนี้แดดแรงมากแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะหนาวแต่ก็ต้องใส่ตัวนี้มาเพราะว่าเป็นตัวเดียวที่บาง <laughs> และมี รู้ตัวว่าหิวหิวมากไปหาอะไรกินดีกว่า พีเจียนอะ พีเจียนเป็นมีทุกภูมิภาค รถบัส เราต้องต่อ2รอบนะจ๊ะ ขึ้นไปหมู่บ้าน ไกลนิดหน่อย เราพักไกลไปหน่อย ถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านอะไรนะ คำชอนมุนความาอื่น
คน
<laughs> แต่บอกสว่างหน่อยนะ มันน่ารักของมันอย่างนี้นะได้อยู่ เขาทำแบบที่ท่องเที่ยวไปเลย
หนึ่งสอง ไปไป
เราไม่ได้สั่งอะไรเพราะเรากินไอติมไปแล้ว ตู้เสี่ยงโชคอะไรสักอย่าง something และเราจะต้องอ่านมันอะคือฉันก็ไม่รู้เรื่องขนาดนั้นอะ <laughs> เราจะคุ้มค่าจะเสี่ยงไหม ก็ไปเล่นกับเขานะ <laughs> เป็นทาสการตลาด เดี๋ยวไปนั่งแปลก่อนนะ ไปกด Google นะ ก็คือถึงแล้ว แต่ว่ายังไม่เจอเจ้าชายน้อยเลย เจ้าชายน้อยอยู่ไหน <laughs> หาเจ้าชายน้อยไม่เจอ เจ้าชายน้อยก็อย่างภาพที่เห็นนะคะทุกคน <laughs> ฉันคงไม่สามารถที่ได้วิวได้ดีกว่านี้แล้วก็ช่างมันเถอะ เพราะตอนฉันมาปุ๊บคือคนลุมอยู่ข้างหลังฉันเต็มไปหมด <laughs> ฉันไม่ชอบ คนเยอะ ถ่ายวิวตรงนี้กันจ้ะ ทางลงเราก็คือโดนคนเขาถ่ายรูปเต็มไปหมด แล้วก็เลยติดสตั๊กอยู่ตรงนี้นะคะ
มันเป็น feel ที่แบบเหมือนเขียนจดหมายหาตัวเองใน1 ปีข้างหน้า
เขียนจดหมายหาตัวเองใน1 ปีข้างหน้านะคะมาหย่อนในตู้นี้นะคะแล้วก็จำไว้ด้วยว่าตัวเองหย่อนไว้แล้วก็แบบอ้าว มันจะส่งไปให้เราใน1 ปี <laughs> ก็คือเก็บปีละครั้งอะไรอย่างงี้ป่ะ
อีกแค่หนึ่งปี
ไม่นะ เมื่อยนี่เริ่มเดินลงเขาแล้วฮะ นี่สวนผัก ไปอยู่ไหนเนี่ย หาทางเดินลงไปอยู่ตอนนี้ ทุกคนมีแผนที่ฉันไม่มี เราเดินผ่าน information แบบไม่สนอะไรเลย <laughs> เราก็เดินอะไร ไปค่ะ อุทางบอกเลยว่าชันมากเลย ฉันเสียวมาก ว่าฉันจะสะดุดแล้วฉันจะกลิ้ง บอกเลยว่าสูงมากค่ะ
สมชื่อนะ Stair to See Star
This stair was named Stair to See
สมชื่อนะ
Star Stair to See Star 148 stair 148 step call step ใช่ไหม
148 stairs
Stair or step หมายถึงขั้นที่เขานับแบบ
เหมือนกัน
ความสูงความชันของมันนะ <laughs> ลงมาคือตกใจกูนึกว่าเป็นศาลค่ะ <laughs> มีตึกอย่างนี้ในหมู่บ้านนี้ <laughs> สวนด้วยจ้า ทำเป็นคาเฟ่แบบว้าวเลย Welcome to my world นี่ไหม Easy place โอ้โห บันได <laughs> ประตูอยู่นั่น อ๋อ ไปจากกันที่กันดีกว่า ไปกินข้าวกันดีกว่า แต่ตรงนี้คือดีมาก อยากถ่ายไหม ถึงแล้วแหละ จากกันฉี่ กินอะไรดี
กินอะไร
<laughs> เรายังไม่ได้เดินเข้าไปในตลาดปลาเลยจ้ะ ยังไม่รู้ว่ายังไง ค่ะนั้น 태국 사람 น้องดิ้นจริงๆอ่ะ มันจะดูดปากไหมเนี่ย สั่งอะไรเพิ่มกันนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้สั่งอะไร สั่งอะไรไหม
เออ
이거 하나 주세요.
맥주볶음?
Just
뭐 먹으면 돼? 볶음.
yeah.
예. And 하나, 하나.
ลองน้องกันนะ
ระวังน้องดูดเหงื่อ
มันดูอยู่แล้วปะ เราเล็กๆอย่างนี้ได้ปะ
ลองดิแต่ต้องกัดเคี้ยวเลยนะ
ไม่ได้หรอก กลัว มันไม่ มันดูดลิ้นปะ
นิดหน่อย
บอกกล้าเลย อร่อยตรงไหนวะ อร่อยน้ำมันงาเหรอ
ต้องจิ้มอะไรพวกนี้ป่ะ
แดงทอด โอ้ดูเถอะ ทีละอย่าง มาแล้วปูมานานสุดเลย เราจะพร้อมแล้วค่ะ ในส่วนของวิญญาณนักขายของป้าข้างหลังนั้นก็คือสุดยอด <laughs> ได้กิน bubble tea แล้วนะ ผักแดงไปไหนเนี่ย มันดัง หวานไปหน่อยหนึ่งนะนั่นน่ะชานั้นนั่นน่ะ นั่นน่ะ สวยรองเท้าก็ดี แต่ยังไม่ถูกใจแล้วแหละ ถึงหาดแล้วนะคะหาด ควางอิลเหรอควางอิลี น่าจะควางอิลี เป็นตรงที่มีสะพานนะคะ ตอนแรกอ่ะจะจองไอ้ตรงแถวนั้น Airbnb แถวนั้นอ่ะ ตึกตรงนั้นอ่ะ ที่ดูไว้อ่ะ เหนื่อยจังเลยทำไมวะ วันรอบหน้าจะพักแถวนี้ ตึกเก็บไม่หมดอ่ะหรือไม่งั้นก็ไปพักในเมืองเพราะค่ะ เรามาหาดหมดแล้วนะเนี่ยเอาจริงๆเหลือซองโดที่ยังไม่ได้ไป เพราะว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อย ซองโดเลยจากกันชีไปอีกก็เลยไม่ได้ไป ก็อยู่แค่ตรงนี้ควางไอ เดินเล่นริมหาดนะคะเห็นป้ายนั้นไหม ก็คือไม่ถ่ายแล้วนะ <laughs> ขี้เกียจแล้ว เหนื่อยอ่ะ แต่ริมทางก็คือแบบน่านั่งมากเลย ถ้าไม่ติดว่าอิ่ม ยังอิ่มอยู่เลย ก็เลยจะแวะแล้วล่ะแต่อิ่มมากตอนนี้ ถึงแล้วครับผม เราอาจจะไม่ได้นั่งเราอาจจะแค่ถ่ายรูปเพราะเดี๋ยวเรากลับโซลไม่ทัน จองตั๋วไว้เที่ยง ตอนนี้8:30 แต่มาวันเวก็คือเดินกลับเลย หน้าก็คือสุดแสงสุดมาก แสบ เราไม่ได้เอาหมวกมาด้วยนะ อะไรอ่ะ มันต้องมีป่ะซื้อไม่ได้ เหมือนออสเลย <laughs> สีน้ำทะเลน่าเล่นมากเลย ใส่หนาๆแบบนี้คือเริ่มร้อนแล้วนะคะ ทั้งคู่เลยเรา <laughs> ร้อนลงไปแล้ว อากาศดีมาก ติดร้อนไปหน่อยเพราะใส่เสื้อนวมมา เมื่อเช้ามันเย็นๆ เดินไปออกกำลังกายไปมันก็จะเริ่มร้อนแหละ เราจะได้รถสีอะไรกันเอ่ย มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน อีก500เมตร ไปดูด ไปดูด บอกแล้วว่าเดินกลางคืนน่ากลัว <laughs> แล้วเราก็เจอเงือกเกาหลีด้วย ก็คือป้าๆที่ถือไอ้กระบองส้มๆนั่น เขาจะไปหาปลากัน ลองหาดูสารคดีใน YouTube ได้จะเป็นเรื่องเงือกเกาหลีเลยสักอย่างจำไม่ได้ เขาจะดำหาหอยด้วยตัวของเขาเอง พร้อมกับชุดกันหนาวที่เป็นชุดดำน้ำ เราอยากนั่งแล้วอ่ะ เออไม่ถึงเลย แล้วก็ละ มาแล้วจ้า แล้วเราก็ซื้อตั๋วได้แล้วจ้า พอดีมารอบเช้าสุดก็เลยซื้อได้ เรามาซื้อกัน เราเดินจับมีโพไง ก็เลยมาซื้อตรงสถานีแล้วเดินกลับ เพราะว่าเรากำลังจะต้องนั่งรถกลับโซลแล้ว จะเป็นการเที่ยวรอบสุดท้ายแล้ว เสียงดังจะเอะอะนิดนึงข้างบนเพราะมีกลุ่มเด็กอยู่ข้างบนใช่ แล้วเราก็จะตามน้องมันไป ได้นั่งแล้วค่ะ ลงมาแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้นั่งน้องแล้ว นั่นเอง ไป เฮ้ยน่ารักลูกเพลงช้ามากช้าเท่าฉันเดินเลย นั่งแล้ว นี่ชะมัดเลยพี่บังกล้องไปไหน ที่จริงอยากได้น้องสีแดงค่ะแต่นั่งไปเราก็มองไม่เห็นอยู่ดี แต่น้องจะเด่นในร้านมากเลยแต่ว่า ถ้านั่งสีเขียวรถเราสีเหลือง วิวก็คือ เป็นทางเลือกที่ดีที่ไม่ต้องเดิน ร้อนแล้ว
ปิดพัดลมได้เลยอ่ะเพราะว่า
คืออยากเปิดพัดลมอะมันร้อน หน้าต่างคือกระจกนะคะเปิดไม่ได้นะคะมันจะล็อกมาจากข้างนอกแต่ข้างนั้นจะมีช่องอากาศ น่ารักอ่ะเหมือนอยู่ในเลโก้ ส่วนน้องนั้นน้องเหลืองนะตามเรามา เราก็ต้องปล่อยอ่ะเพราะเราต้อง ให้รถมันไป เราก็ต้องไป เห็นเลยเปิดหน้าต่างข้างๆนะคะสีเหลือง ไปก็เป็นน้องเหลือง ไปค่ะ ฝั่งนี้คนเยอะสุดๆแล้วเวลาลงของเราแล้ว วันธรรมดาทัศนศึกษาเด็กวันเสาร์อาทิตย์จะ tourist
อาจจะเป็นเด็กอีกกลุ่มก็ได้นะ
เออน่าใช่
เด็กเยอะมาก
เด็กเยอะมาก
เอ้า
น้องๆต้องอยู่แถวนี้กันนะ
แต่เขามาจากโรงเรียนเดียวกันนะ
หรอ
อืม
รู้ได้ไง
ก็เขาบายบายคนข้างหน้า
อ๋อเหรอเออ ลงกันดีกว่ามากเลยอ่ะ <laughs> น้องบายบายก็บายบาย
เขาบายบายแล้วก็บายบาย
ดีแล้วที่เลือกฝั่งโน้นนะคะ เพราะตรงนี้คือแถวยาวแบบ ยาวมาก และความช้าของรถนั้นก็บอกเลยว่า ยืนรอไปเถอะค่ะ <laughs> ยืนรอไปเลยทุกคน ว้าย
ไปกินครัวซองสตาร์บัค
สตาร์บัคเหรอ ไม่เอาเจ้าอื่นเหรอ ไม่เอาคำซ้ำนิดา ไล่แอนดรอย ไปแล้วไปโรงแรมเช็คเอาท์ กลับโซลกันดีกว่า เราต้องทันรอบเที่ยงไปค่ะ สู้ๆ ไปทัน